สารคดีชุดนี้อาจจะทำให้คนโสดกระทบกระเทือนใจไม่น้อย ในขณะที่คุณกำลังถูกพ่อแม่เร่งให้แต่งงานอยู่นั้น ชายอเมริกันสูงวัยผู้นี้กลับแต่งงานมีภรรยา 6 คน และมีลูกแล้วถึง 29 คน ไม่ว่าจะเป็นหญิงทรงเสน่ห์วัย 40 ปี หรือสาวน้อยแรกแย้มวัยไม่ถึง 20 ทั้งหมดล้วนถูกเขาพิชิตใจทั้งสิ้น ในบรรดาภรรยาทั้ง 6 คน มี2 คนเป็นแม่ลูกกัน อีก2 คนเป็นพี่น้องแท้ๆ และยังมีอีกคนเป็นลูกสาวของอดีตภรรยาที่ไม่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือด ส่วนคนที่ปกติธรรมดาที่สุดก็คือภรรยาคนแรก แต่เธอก็อายุน้อยกว่าเขาถึง 21 ปี และที่แปลกประหลาดยิ่งกว่าก็คือ พวกเธอทุกคนต่างก็อยู่ร่วมกันอย่างสงบ แถมยังปรึกษาหารือกัน เพื่อจะให้ทอมแต่งงานกับภรรยาคนที่ 7 แม้แต่ภาพยนตร์ก็คงไม่กล้าเขียนบทให้ดราม่าถึงขนาดนี้ ประเด็นก็คือเขาไม่ได้มีหน้าตาหล่อเลิศหรือร่ำรวยมหาศาล ตรงกันข้ามกลับหน้าตาธรรมดา แถมยังยากจนถึงขั้นต้องอยู่ในบ้านน็อกดาวน์เคลื่อนที่อีกด้วย ที่นี่คือรายการบันทึกพิศวง สิ่งที่จะมาเล่าให้ฟังในวันนี้ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวสามีเดียวหลายภรรยา ชายพุงพลุ้ยผู้นี้ก็คือทอมกรีนตัวเอกของเรา ขณะที่ถ่ายทำสารคดี เขากำลังอายุ 49 ปี มีบรรพบุรุษเป็นชาวสกอตแลนด์ ในยุคปี 1880 ปู่ของทอมได้เดินทางจากเมืองเทไซด์ประเทศสกอตแลนด์ ย้ายมาอยู่อเมริกา ตั้งแต่ปี 1970 เป็นต้นมา ทอมก็เริ่มออกเดทกับผู้หญิงมากหน้าหลายตา และแต่งงานกับพวกเธอ แต่พวกเธอเหล่านี้กลับตัดเยื่อขาดใยกับทอม และทิ้งเขาไป สุดท้ายจึงเหลือเพียงภรรยา 6 คนที่ยังอยู่กับทอม ทั้งหมดมีลูกด้วยกันรวม 29 คน โดยทอมกับภรรยาทั้ง 6 และลูกทั้ง 29 คน อาศัยอยู่ในทะเลทราย รัฐยูทาห์สหรัฐอเมริกา ซึ่งอยู่ห่างจากเมืองที่ใกล้ที่สุด 320 กิโลเมตร บ้านน็อกดาวน์เหล่านี้คือทรัพย์สมบัติทั้งหมดที่เขามี แม้ดูไปแล้วจะค่อนข้างซอมซ่อ ทว่าทอมก็ได้เตรียมบ้านให้ภรรยาของเขาคนละหลัง และตัวเขาเองก็ไม่ได้อยู่รวมกับพวกเธอ แต่มีห้องนอนใหญ่แยกออกไป ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ ภรรยาทั้ง 6 จะหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนมาค้างคืนด้วย เขาจะปฏิบัติกับพวกเธออย่างเท่าเทียมเสมอภาคกัน โดยไม่เอาอกเอาใจใครเป็นพิเศษ และบรรดาภรรยาของทอมก็ไม่ใช่คนปกติทั่วไป ลินดาคุนส์ภรรยาคนแรกของเขา ได้แต่งงานกับทอมวัย 35 ปี ตั้งแต่เธออายุเพียง 14 ซึ่งการแต่งงานครั้งนี้ก็ได้รับคำอวยพรจากครอบครัวเจ้าสาว พ่อแม่ของลินดาพออกพอใจลูกเขยอายุเยอะผู้นี้มาก แค่พบหน้าก็บอกทันทีว่าทอมเป็นคนดี แม้จะแต่งงานกันมานานถึง 14 ปี แต่ทั้งสองก็ไม่เคยทะเลาะกันเลยสักครั้ง ขณะเดียวกันก็มีลูกด้วยกันถึง 6 คน ภรรยาคนที่สองชื่อเชอรี่ ตอนที่แต่งงานกับทอม เธออายุเพียง 15 ปี เดิมทีเชอรี่เป็นสาวใช้ของเขา ทำหน้าที่ดูแลภรรยาโดยเฉพาะ แต่คิดไม่ถึงว่าพวกเธอจะเข้ากันได้ดีมาก สุดท้ายจึงเรียกขานกันเป็นพี่น้อง จากนั้นภรรยาคนแรกก็เสนอความคิดเห็นอันน่าตกตะลึง เธอบอกกับเชอรี่ว่า ถ้าเธอยอมแต่งงานกับทอม เราสองพี่น้องก็จะได้สามีคนเดียวกัน มันคงจะดีไม่น้อย เชอรี่ก็ดันเห็นด้วยกับข้อเสนออันไร้สาระนี้ แต่เหตุการณ์ที่บ้าบอยิ่งกว่ากลับเกิดขึ้นหลังจากนั้น เมื่อนักข่าวถามเชอรี่ว่า แล้วภรรยาคนที่สามหลังจากคุณเป็นใคร เธอก็ตอบด้วยสีหน้าเรียบเฉยว่า
And who did Tom marry after you?
Tom married my mother after me.
ทุกคนไม่ได้ฟังผิดค่ะ ภรรยาคนที่สามของทอมก็คือแม่ของเชอรี่ เธอมีชื่อว่าโจนส์ แต่ที่น่าตกใจยิ่งกว่าก็คือ โจนส์รู้จักกับทอมตั้งแต่ยังเป็นสาวอยู่ ตอนนั้นพี่สาวของเธอแต่งงานกับเขา แต่ตอนนี้หย่าร้างกันไปแล้ว ซึ่งตอนนั้นโจนส์ก็ตกหลุมรักพี่เขยอย่างมาก ปัจจุบันเมื่อได้มีโอกาสแต่งงานกับทอม และมีสามีคนเดียวกันกับลูกสาวทำให้เธอรู้สึกว่าตัวเองแสนโชคดี หลายคนคงคิดว่า แม่ลูกมีสามีคนเดียวกันเป็นความผิดพลาด แต่พวกเธอกลับรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติ ชีวิตก็เข้ากันได้เป็นอย่างดี พวกเธอยังคลอดลูกชายของทอมในวันเดียวกันอีกด้วย ตอนเช้าแม่คลอดก่อน ตอนเย็นลูกสาวก็คลอดตาม จากนั้นนักข่าวจึงได้ถามคำถามอันน่าปวดหัวว่า ถ้าอย่างนั้นลูกของพวกคุณเกี่ยวดองกันอย่างไร คำตอบหลังจากนี้ของเชอรี่น่าตกตะลึงพอสมควร นั่งลงแล้วตั้งสติฟังให้ดีนะคะ เธอตอบว่าเด็กทั้งสองล้วนเป็นลูกของทอม ลูกของแม่ฉันก็คือน้องของฉัน แล้วก็เป็นพี่ของลูกฉัน ลูกของฉันก็เป็นหลานของแม่ แล้วก็เป็นน้องชายลูกของเธอ ลูกของเธอก็เป็นทั้งน้องชาย แล้วก็ถือเป็นลูกของฉัน ก็แล้วแต่ใครจะเรียก คิดว่าหลายคนคงจะฟังคำตอบที่ชวนลิ้นพันนี้ไม่เข้าใจ ไม่เป็นไรค่ะ เพราะฉันเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แค่รู้เอาไว้ว่าความสัมพันธ์ทางเครือญาติของพวกเขาสลับซับซ้อนมากก็พอ ต่อมาเรื่องราวของลีแอนภรรยาคนที่ 4 กลับยิ่งพิสดารเข้าไปอีก เพราะแม่ของเธอก็เป็นหนึ่งในอดีตภรรยาของทอมเหมือนกัน นั่นก็หมายความว่า แม้เธอจะไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดกับเขา แต่ในนามแล้วลีแอนก็คือลูกเลี้ยงของทอม แต่เธอตกหลุมรักเขาตั้งแต่แรกพบ และไม่เคยมองทอมเป็นพ่อเลี้ยงเลย ดังนั้นจึงไม่ได้รู้สึกลำบากใจอะไร ส่วนภรรยาคนที่ 5 และคนที่ 6 ก็แปลกประหลาดมากที่สุด เพราะพวกเธอเป็นสองสีพี่น้องสาวเจ้าเนื้อ เธอคนนี้มีชื่อว่าแครีซึ่งกล้าหาญชาญชัยมาก เมื่อได้พบหน้าทอม เธอก็ตามจีบเขาอย่างหนักทันที ตั้งแต่จูบครั้งแรกจนถึงแต่งงาน กินเวลาเพียงแค่ 2 วันเท่านั้น ถ้าเธอแค่แต่งกับทอมก็คงจะไม่มีอะไร แต่แครีดันทำแพ็กเกจซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง โดยชักชวนน้องสาวให้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวนี้ด้วย ในพิธีวิวาห์ของตัวเอง เธอพยายามโน้มน้าวให้ฮันนาซึ่งเป็นน้องสาวมาแต่งงานกับทอมด้วย และในรถวิวาห์ก็ยังจัดแจงให้ฮันนานั่งอยู่เบาะหลังกับทอม ส่วนตัวเองซึ่งเป็นเจ้าสาวกลับคอยมองอยู่ไกลๆ ด้านฮันนาผู้เป็นน้องสาวคนนี้ก็ไม่ใช่คนทั่วไป เธอจ้องมองเข้าไปในดวงตาของทอม แล้วพูดยั่วยวนเขาตรงๆว่า พี่เขย ฉันอยากให้ลูกของตัวเอง มีดวงตาที่งดงามเหมือนกับคุณ ทอมก็เลยตอบว่า ผมรู้วิธีที่จะทำให้ฝันของคุณเป็นจริง ในฐานะผู้ชายที่อายุมากกว่า และเปี่ยมด้วยประสบการณ์ ทอมเชยคางของฮันนาขึ้นมา ก่อนจะจุมพิตเธอ ต่อหน้าเจ้าสาวอีกคน ด้วยความน่าชื่นตาบาน ภายในระยะเวลาเพียงแค่2 สัปดาห์ เธอก็แต่งเข้ามาอยู่ในครอบครัวนี้ แม้อายุส่วนใหญ่ของภรรยาจะน้อยกว่าทอม แต่เขาก็ชื่นชมว่าพวกเธอล้วนมีความคิดเป็นผู้ใหญ่ ทำให้การแต่งงานของเขาสมบูรณ์แบบ ถือเป็นเรื่องที่ผู้หญิงซึ่งอายุมากกว่าพวกเธอหลายเท่าตัวไม่สามารถทำได้ นักข่าวจึงถามทอมว่าทำไมจึงแต่งงานกับพวกเธอ ทั้งๆที่ทุกคนยังอายุน้อยมาก ทอมบอกว่าพระเจ้าเป็นผู้ประทานภรรยาเหล่านี้มาให้ ท่านพูดกับเขาด้วยตัวเองว่าต้องดีกับพวกเธอให้มาก และด้วยฝีมือของเขา พวกเธอก็ได้ให้กำเนิดลูกทั้งหมด 29 คน โดยลูกคนโตอายุอยู่ที่ 12 ปี และด้วยอิทธิพลจากผู้เป็นบิดาทำให้เขาเองก็มีความฝันอันยิ่งใหญ่ตั้งแต่เด็ก
And how many wives do you want to have?
As many as I can.
What would you think would be a good number?
12.
ไม่รู้ว่าลูกชายคนโตผู้นี้จะสามารถสานฝันอันยิ่งใหญ่ของเขาได้สำเร็จหรือเปล่า ผนังด้านหนึ่งในบ้านของทอมจะมีรูปของลูกๆแขวนไว้เต็มไปหมด ซึ่งเขาคุ้นเคยกับเด็กพวกนี้เป็นอย่างดี ทอมชี้ไปที่รูปแล้วเริ่มขานชื่อ 6 คนนี้เป็นของลินดา 7 คนนี้เป็นของเชอรี่ 2 คนนี้เป็นของฮันนา บรรดาภรรยาของเขาก็มักจะตั้งท้องไล่เลี่ยและคลอดลูกวัยเดียวกัน ดังนั้นเพื่อความสะดวกในการดูแล ทอมและภรรยาจึงได้แบ่งกลุ่มลูกๆ ตามวัยและระดับอายุ เริ่มตั้งแต่กลุ่ม A จนตอนนี้ถึงกลุ่ม E แล้ว และน่ากลัวว่าวันหนึ่ง อักษรภาษาอังกฤษทั้ง 26 ตัวจะไม่พอใช้ พวกเขาทั้งครอบครัวอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ในทะเลทรายอันแสนอ้างว้างเดียวดาย เด็กๆเล่นอย่างอิสระเสรี ภายในการดูแลของผู้เป็นแม่ เคยมีคนขับรถบรรทุกรายหนึ่ง ถามทอมด้วยความอิจฉาว่าทำอย่างไรจึงจะสามารถแต่งงานมีภรรยาหลายคนเหมือนเขาได้ ทอมเองก็ไม่หวงเคล็ดลับความสำเร็จของตัวเองเลย เขาพูดแค่ประโยคเดียวคือ ตอบสนองทุกความปรารถนาของพวกเธอ ฟังดูเหมือนง่าย แต่เบื้องหลังกลับต้องอาศัยพลังอันแข็งแกร่งของร่างกาย เลยทำให้คนขับรถบรรทุกรายนั้นถอดใจไปเอง จากคำอธิบายของบรรดาภรรยา สิทธิ์ในการตัดสินใจต่างๆ ล้วนอยู่ในมือของพวกเธอ โดยพวกภรรยาจะเป็นคนตัดสินใจกันเองว่า คืนนี้จะไปค้างกับเขาไหม ดังนั้นเมื่อหลายคนต่างตำหนิเรื่องที่ทอมมีภรรยาหลายคนในเวลาเดียวกัน พวกเธอกลับลุกขึ้นมาชี้แจงว่า การแต่งงานมีภรรยาหลายคนนั้น เป็นสิทธิและเสรีภาพของผู้หญิง ไม่ใช่ของผู้ชาย พวกเธอเป็นฝ่ายเลือกทอม หรือพูดตรงๆก็คือ พวกเธอยินยอมพร้อมใจให้เป็นแบบนี้ แล้วไปเกี่ยวอะไรกับพวกคุณ ภรรยาคนแรกคิดว่า ตนเองตกหลุมรักทอม จนหัวปักหัวปำ ถ้าหากไม่มีเขา เธอคงไม่สามารถผ่านค่ำคืนอันยาวนานได้ เธอจึงไม่รังเกียจที่จะแบ่งปันทอมกับผู้หญิงคนอื่น ทอมมีอะไรพิเศษ จึงได้มัดใจผู้หญิงพวกนี้ไว้ได้ นั่นเพราะความจริงแล้ว เขาและพวกเธอล้วนมาจากครอบครัวมอร์มอน ซึ่งได้รับการปลูกฝังความเชื่อมาตั้งแต่ยังเล็ก และไม่ค่อยได้ติดต่อกับโลกภายนอก อเมริกาเป็นประเทศแห่งความหลากหลาย จึงมีลัทธิความเชื่อแปลกๆมากมาย หนึ่งในนั้นก็คือนิกายมอร์มอน ที่บูชาผู้ชายซึ่งมีภรรยาหลายคน โดยเป็นนิกายที่เพิ่งก่อตั้งขึ้นในอเมริกา เมื่อช่วงต้นศตวรรษที่ 19 จุดกำเนิดอยู่ที่รัฐยูทาห์ จากสถิติพบว่ามีผู้ศรัทธานิกายมอร์มอนอยู่ทั้งสิ้นมากกว่า 50,000 คน อาศัยอย่างผิดกฎหมายอยู่ที่นี่ ตามทฤษฎีของนิกายมอร์มอนเชื่อว่า ยิ่งผู้ชายมีภรรยามากเท่าไหร่ สถานะของเขาบนสวรรค์ก็จะยิ่งสูงส่งขึ้น โจเซฟ สมิธ ผู้ก่อตั้งนิกายมอร์มอน ก็มีภรรยามากถึง 40 คน โดยคนที่อายุน้อยที่สุดเพิ่งจะ 14 ปี ในนั้นยังรวมถึงผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว ซึ่งในบรรดาภรรยาเหล่านี้ มีบางคนยอมติดตามสมิธเพื่อจะได้เป็นผู้รอดในภพหน้า ถึงขั้นที่ไม่ได้มีอะไรกับเขา บางคนก็เป็นผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว หรือเป็นภรรยาของลูกศิษย์อีกที ซึ่งถ้าหากยึดสมิธเป็นมาตรฐาน ทอมก็คงไม่มีทางได้ไปจับแม้กระทั่งประตูสวรรค์ ทำให้ภรรยาทั้ง 6 วิตกกังวลกันเป็นอย่างมาก และเพื่อให้สามีขึ้นสวรรค์ได้เร็วขึ้น พวกเธอจึงวางแผนจะให้เขาแต่งงานกับภรรยาอีกคน แบบนี้จะได้สลับหมุนเวียนกันครบ 7 วัน 7 คนต่อสัปดาห์พอดี หญิงสาววัย 14 ปีผู้นี้คือเป้าหมายที่พวกเธอกำลังตามหา ความจริงแล้ว เธอคนนี้กับทอมยังคงมีความสัมพันธ์ที่สลับซับซ้อนยิ่งขึ้น เพราะพ่อของเธอเป็นลูกเลี้ยงของทอม หรือพูดอีกอย่างก็คือ เธอเป็นหลานเลี้ยงของเขา ไม่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือด มันทำให้รู้สึกรับไม่ได้จริงๆ ทว่าเมื่อคิดว่าเขาเคยแต่งงานกับลูกเลี้ยงมาแล้ว ตอนนี้จะแต่งงานกับหลานเลี้ยงอีกที ก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เดิมที เขาวางแผนว่าจะรอให้เธออายุ 16 ปีก่อน ค่อยแต่งงานกัน เพื่อหลีกเลี่ยงการทำผิดกฎหมายของอเมริกา แต่กลับเกิดเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงขึ้น หลังจากสารคดีเรื่องนี้ออกอากาศ ครอบครัวของทอมก็เป็นที่จับตามองของสำนักงานอัยการท้องถิ่นทันที แม้ก่อนหน้านี้ในรัฐยูทาห์จะเคยมีครอบครัวที่สามีแต่งงานซ้ำซ้อน มีภรรยาหลายคนมาแล้ว แต่ตลอดหลายปีที่ผ่านมา รัฐยูทาห์ก็ไม่เคยฟ้องร้องครอบครัวเหล่านี้มาก่อน แต่ทอมกลับพลาดไปแต่จุดนี้เข้าพอดี ในขณะเดียวกัน ผู้หญิงที่สามีเคยแต่งงานซ้ำซ้อน ได้มารวมกลุ่มกันเพื่อประท้วงการมีภรรยาหลายคน จนใช้การฟ้องร้องทอมเป็นภารกิจแรก ในเดือนพฤษภาคมปี 2001 คณะลูกขุนตัดสินว่าทอมมีความผิดฐานแต่งงานซ้ำซ้อน 4 กระทง และไม่จ่ายค่าเลี้ยงดูบุตรอีก 1 กระทง ต้องรับโทษจำคุก 5 ปี ในปีที่ 2 ทอมก็ถูกฟ้องข้อหาพยายามทำไม่ดีกับเด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ แม้ต่อมาผู้เคราะห์ร้ายรายนี้จะกลายมาเป็นภรรยาของทอมก็ตาม จึงต้องรับโทษจำคุกเพิ่มอีก 6 ปี ในปี 2007 หลังจากทอมได้รับทัณฑ์บนเขาก็ใช้ชีวิตเรียบง่าย และไม่ปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณชนอีกเลย เขารับปากกับเจ้าหน้าที่ทัณฑ์บนว่า ตนเองจะไม่แต่งงานเพิ่มอีกแล้ว จะอยู่กับภรรยาที่มีตอนนี้เท่านั้น ต่อมาทั้งทอมและภรรยาทุกคน รวมถึงลูกๆส่วนหนึ่ง ได้อาศัยอยู่ในชุมชนที่พวกเขาสร้างขึ้นเอง โดยไปมาหาสู่กับคนที่อยู่ลัทธิมอร์มอนด้วยกันเท่านั้น ในปี 2021 ทอมก็เสียชีวิตลงเพราะติดโควิด ปิดฉากชีวิตอันรุ่งโรจน์ของเขาด้วยวัย 72 ปี เอาละค่ะ เรื่องราวในวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ถ้าหากชื่นชอบคลิปของเรา อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ที่นี่คือรายการบันทึกพิศวง จะพาทุกคนไปดูโลกกว้างด้วยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ